สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้ ผมมีเมนูมาเสนอท่านผู้ชมนะครับ เป็นเมนูที่ แซ่บครับ หลังจากที่ไป ออกกำลังกายมาแล้วครับก็ตอนเช้าๆนี่นะครับ ก็สิมาเฮ็ดเมนูให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เมนูนั้นก็คือเมนู หมูทาปลาแดกนะครับ เป็นเมนูของ ผู้ไทดำ Adventure นะครับ บวกกับ สูตรไก่ทาปลาแดกของน้องปิ่นนะครับ ผมเอามาประยุกต์ นะครับโดย ผู้ไทดำเพิ่นใส่หมูสามชั้นแต่ผมสิใส่หมูเนื้อเนื้อสันธรรมดานะครับ แต่ว่าสูตรปลาแดกนี่เป็นสูตรของน้องปิ่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าขั้นตอนวิธีการสิเป็นจังไดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ส่วนประกอบในการ เฮ็ดหมูทาปลาแดกมื้อนี้ครับก็สิมี หมูครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อหมู เป็นเนื้อสันนะครับ จะดัดแปลงจากสูตรผู้ไทยดำนิดนึงนะครับ ผสมกับสูตรของน้องปิ่นไก่ทาปลาแดกนะครับ ระหว่างหมูทาปลาแดกกับไก่ทาปลาแดก นั่นก็หมายความว่า หมูสูตรผู้ไทยดำนี่ใส่หมูสามชั้น แต่ของผมดัดแปลงเอาเป็นหมูเนื้อสันธรรมดาติดมันนิดนึงนะครับ ส่วนสูตรปลาแดกนี่เป็นสูตรของน้องปิ่น นะครับ นี่ส่วนประกอบนะครับหมูก็มาหั่นเป็น ชิ้นบางๆบ่บางหลายนะครับนิดนึงชิ้นใหญ่ๆนะครับ อ่ามีหมู อ่าเครื่องก็จะมีคือกันเลยกับของไก่ทับปลาแดกของน้องปิ่นคือ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมนะครับตะไคร้หั่นใบมะกรูดหั่นลงไปแล้วก็กับกระเทียมแกะใส่กับโขลกหรือตำให้ละเอียดตำใส่กันนะครับ ประมาณนี้บ่ละเอียดอะไรก็ได้ครับ ประมาณนี้ มีหมูมีเครื่องแล้วก็มี อ่าที่สำคัญก็คือ ปลาแดกหรือปลาร้านี่ครับเป็นปลาร้าสำเร็จรูป นะครับ มีซอสหอยนางรม มีพริกผงหรือพริกป่นนะครับ ผมสิเพิ่มมาอีกนิดนึงคือพริกไทยนิดนึงนะครับ แล้วก็ ผงชูรสหรือแป้งนัวนะครับ นิดนึงนะครับ เพื่อสิให้รสชาติมันโอเคนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนหลังจากที่เฮา อ่าโขลกเครื่อง ละเอียดแล้วล่ะครับเฮาก็สิมาเริ่มหมักนะครับเอา พวกตะไคร้พวกกระเทียมใบมะกรูดที่เฮาโขลกใส่กันแล้ว นะครับ มา เครื่องลงเลยครับหมักหมูละ เครื่องหมักหมู เสร็จปุ๊บอ่าแป้ง แป้งนวลนิดนึง ใส่ตามใจชอบเลยครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอ่าไม่ต้องใส่หลายไปไหนก็ได้ครับ <laughs> แล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปเลยครับ นิดนึง พริกไทยนิดนึง อ่าใส่ลงไปจะได้หอมครับ สิ่งสำคัญก็คือปลาแดกหรือปลาร้านี่ครับ ปลาร้าสำเร็จรูปเขย่านิดนึงครับ ใส่ลงไปพอสมควรนะครับ อ่าประมาณนี้ เนี่ยก็ พริกผงหรือพริกป่น นะครับเพื่อให้มีรสชาติเผ็ด ผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย อ่าผมใส่นิดนึงนะบ่หลายหรอก เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันครับ อืม ก็คือข้าวมัก เนื้อมักหมูทั่วๆไปนั่นแหละ นะครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ผม ได้ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วครับแต่ว่าใส่หมูสามชั้นนี่โอ้แซ่บแซ่บครับอันนี้มื้อนี้ก็เลยลองมาใส่เนื้อสันนะฮะหมูเนื้อสันของหมู ก็คงสิแซ่บคือกันนะฮะ เนื้อหมูนี่ เป็น สูตร หมูทาปลาแดก ของผู้ไทดำ กับไก่ทาปลาแดกของน้องปิ่นมาแอปพลายใส่กันมาประยุกต์ใส่กันครับ โดยผู้ไทดำเพิ่นใส่หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็ไปใส่อบปีบ แต่มื้อนี้ผมก็สิบ่ได้ไปอบปีบ แล้วก็สิบ่ได้ไปย่างถ่านนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าผมสิไปเฮ็ดจั่งใดครับก็แซ่บอีกแบบหนึ่งครับ เป็นหมู ทาปลาแดกอ่าไปเบิ่งว่า เราสิอบหยังนะครับบ่บ่ใส่ถ่านบ่ใส่ปี๊บ พอดีเรา ต้องการความสะดวกนิดนึงนะครับ หมักไว้ กันสิให้แซ่บก็เอาจัก หมักไว้จักสิบห้านาทีครับ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง เพราะว่าลองลองเฮ็ดมื้อมื้อคืนนี่เฮ็ดหมูสามชั้นนี่โอ้โอเคเลยครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้หมูที่หมักแล้ว เอาทิ้งไว้จักสิบห้านาที จังไปเบิ่งขั้นตอนการ เฮ็ดให้มันสุกว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับ ครับหลังจากหมูเฮาที่หมักได้ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับเฮาก็สิมาเฮ็ดให้มันสุกโดยใส่ตัวนี้ครับ หม้อ
อบ
หม้อไร้น้ำมันเนาะเพิ่นหม้อหม้ออบไร้น้ำมันครับนะครับ
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมันหม้ออบหม้อทอดนี่คือกันแหละครับ นี่เฮาก็เอาหมูลงใส่ในอ่าเอาจานกระเบื้องลงลงลงใส่ในหม้อนี่ก่อนครับ ประมาณนี้
ชิ้น
อ่า
สามชิ้นนะ
กระจายออกต้องกระจายออก อ่าประมาณนั้นแหละ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับเฮาก็ เอาหม้อดันเข้าไปเลยครับ อันนี้เพื่อความสะดวกนิดนึงครับพอดีอยู่อยู่บ้านบ่ท่านได้ มีเวลาหน่อยก็ต้อง สำหรับ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันหม้อ ดันเข้าไปปุ๊บ นะครับมันก็สิตั้งอุณหภูมิได้ครับเอาสิตั้งประมาณจักร้อย แปดสิบอ่ะประมาณนี้ร้อยแปดสิบ แล้วก็ตั้งเวลาครับเอา ผมอบหมูว่านนี่ หมูสามชั้นเนี่ย ใส่เวลาสิบห้านาทีสองสองครั้งนะครับพอครบสิบห้านาทีแล้วมามาพลิกด้านนะครับอ่าผมก็สิตั้งสิบห้านาทีก่อน
คอยเบิ่งอันที่มันอาจจะบ่สุกเด้
อ่าอ่าสิบห้านาทีปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วเขาก็เปิดสวิตช์ อ่า หม้อทำงานแล้วครับ เป็น หม้ออบหรือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ สายรักสุขภาพนะครับอันนี้บริโฆษณาให้เขานะครับนี่แต่ว่าซื้อมาใส่พอดีมันมันโอเคอยู่ครับ สายรักสุขภาพ หม้อนี่สามารถอบ หมูอบปลาอบ เนื้ออบอย่างที่ได้หมดเลยครับ มันสิบ่ต้องใส่น้ำมันนะครับ โดยเฉพาะหมูนี่โอ้ดีมากเลยครับเพราะว่ามันมันมีมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวครบสิบห้านาทีค่อยมาเบิ่งกันครับ ครับหลังจากครบสิบห้านาทีเฮาสิมาเปิดเบิ่งว่ามันโอเคหรือยัง คันมันยังบ่โอเคเฮาก็สิอบต่อนะครับ อ๋อนี่นี่หน้าตาสิเป็นแบบนี้ครับ ยัง ยังบ่อันนี้ปานใดครับ เอาอีกจักมานี่จักสิบนาทีจักสิพลิกครับนะครับ เดี๋ยวเข้าไปใหม่ครับ ให้มันกรอบๆนิดนึง อ่า สักสิบนาที อืม ประมาณนี้ครับสิบนาทีเราค่อยมาพลิกอีกด้านหนึ่ง ด้านต่อไปเนี่ยน่าจะสักสิบห้านาทีก็พอเพราะว่ามันมันเริ่มสุกแล้วครับ เราก็สิเปิดเบิ่งเป็นระยะได้นะครับอ่าลองเปิดเบิ่งก็ได้ เพื่อความชัวร์ครับ ดึงออกมาเลยครับ อันนี้อันนี้พลิกพลิกครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรก โอเคแล้วนะครับหลังจากสิบห้านาทีผ่านไป บวกเพิ่มอีกสิบนาทีอันนี้ใส่ครั้งที่สองพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาครับ ลองเอาเข้าใหม่ครับ หลังจากที่เฮาพลิกด้านที่สองขึ้นผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันเป็นจั่งใดครับ โอ้หน้าตา น่าสิโอเคแล้วเนาะ ได้แล้วนี่โอเคโอเคเอาเอาเอา คีบออกมาปากเขาละ หั่น
ว่าอันนี้มัน
นี่ก็หน้าตาหมูทาปลาแดกหลังจากอบแล้วครับ น่ากินครับน่ากิน หั่นละ เดี๋ยวสิชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักชิ้นมั้งเด้อขอจักชิ้นนะ นี่ครับ
นี่ไง นี่ไง
อืมไปกินครับ ชิมให้เบิ่งครับ นัวพอดีครับแซ่บ หอมตะไคร้ นัว ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ